ละเทื่อน่ะพากันเฮ็ดกับข้าวกินเองบ่ลูก
โดย
โอ้กั้นห้องนอนให้เพิ่น อืม
เช้า
นึ่งตอนเช้าตอนแลงเด้ซะลูก
โดย แรงบ่ได้หนึ่ง
นึ่งตอนเช้าแล้วเลย ตอนแลงกินข้าวเย็น
โดย โดย
โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนคือเก่าบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อเนาะพบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาก็ได้เดินทางเข้ามา บ้านหนองผือเมืองอุทุมพร <laughs> บ่แม่นเนาะเมืองไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเฮานี่เองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็มาอ่า หาน้องน้ำผึ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เชื่อว่า เอฟ ซี หลายผู้หลายคนอาจจะรู้จักน้องเพิ่นเนาะก็เป็นทางเขตเขาบ่าวพามีแล้วก็ทางสาวลำพรเพิ่นที่ว่าเพิ่นได้มาถ่ายทำแรกๆเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ทางสาวมุกดาก็ได้มีโอกาส เข้ามาเยี่ยมมาหามาหามาแวะเพิ่นหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เลยอ่าผ่านมาทางนี้แน่ก็เลยสิเข้าไปเยี่ยมไปหาทางน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ว่า ทางสาวมุกดาได้เข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องเพิ่นเนาะ แต่ก่อนเราก็เคยได้เบิ่งแต่คลิปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะสิเข้าไปโอ้ไปลมนำน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย อืม อ่ามากับ พร้อมแห่พร้อมทรายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าโตทางดินจีดินบล็อกว่าซั่น เพิ่นสิเฮ็ดหยังเด้อันนี้เนาะ ไปทางน้องเพิ่นก็อยู่ในพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปโอ้ไปลมไปหาเพิ่นก่อนโดย โอ้ป้าหลายคู่หลายคนแท้เนาะสบายดีเด้อเนาะ
สบายด
สบายีดีเด้อบักหล่าสบายดีปะลุงในโลกโดย
สบายดี
เอ้ยตัวจิ๋วเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ป้าแม่มุกมาครั้งแรกได้นี่ จำแม่มุกได้อยู่บ่ อืมแม่มุกมาครั้งแรกไปให้เราจำได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> เออเจ้าชื่อหยังลูก
ผึ้ง
น้องน้ำผึ้งอ
หนึ่ง
ืมอายุจักปีแล้วลูกนี่ฮะ
สิบปี
อายุสิบปีโอ้
เลย
สิบปี อ่าเคยเห็นแต่ในช่องของบ่าวพามีกับสาวลำพรเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมอันนั้นแม่นผู้ใดซะนะอ่าน้องเจ้าบ่นะหรืออ้ายเจ้าลูก
อ้าย
อ้ายเนาะ
โดย
อืมเจ้าเจ้าอยู่กับไผอันน่ะลูก
อยู่กับอ้าย
อยู่กับอ้ายสองคน
โดย
โอ้อืมเจ้ามีอ้ายเอ้ยน้องนำกันจักคนสะลูก
สาม
สามคน
โดย
เอ้าคนหนึ่งไปไสสะลูก
ไปไทย
ไปไทยเป็นเอื้อยบ่ลูกหรือแนวใด
โดย เป็นเอื้อย
เอื้อยกกเลยบ่
โดย
เอื้อยกกเจ้าเลยเนาะ
โดย
อืมพ่อแม่เจ้าได้สะลูก
พ่อแม่เสียแล้ว
พ่อแม่เจ้าเสีย
โดย
เสียเบิดทุกคนนะทั้งพ่อทั้งแม่ฮะ
โดย
เอ้าบัดนี้ก็เลยอยู่กันสามพี่น้องบ่
โดย
โอ้อันน่ะเดี๋ยวแม่มุกขอถามหน่อยเด้อแม่น่ะชื่อแม่มุกเด้อ
โดย
อืมอืมอันพ่อกับแม่เจ้าหั้นเสียแต่โดนแล้วบ่อีหล่ะหลายปีแล้วบ่หึ
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดปีบ่
โดย
โอ้หากะสินี่อืมพู้ทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดหยังซะน่ะบักหล่าอ้าบ่ได้ยินจ้อยบัดนี้ลวกหมี่อืมไผซะนี่เนาะป้าทางน้องนาตีเพิ่นว่าโตะเสิร์ชอย่างเดียวเลยแหละเนาะ <laughs> เออทางน้องราตรีเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางอ้ายเพิ่นก็ลวกหมี่ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงบ่อีหล่ะ
โดย
อืมบัดนี้อ้ายลวกหมี่สิกินข้าวบ่บัดนี้
โดย
โอ้กินข้าวอันนี้หาแม่นเรือนเจ้าบ่นี่ลูกหรือแม่นผู้ใดแม่นเรือนเจ้าเองบ่
โดย
อืมอยู่กันสามพี่น้องและทางเอื้อยได้สรุปไปเฮ็ดงานแต่โดนแล้วบ่เอื้อยน่ะฮะ
จำบ่ได้
จำบ่ได้
โดย
แล้วเพิ่นฝากเงินมาให้เจ้าอยู่บ่สรุป
บ่ได้ฝากมาเลย
บ่ได้ฝากเลย
โดย
อืมได้โทรหาเอื้อยอยู่บ่สรุป
คันเอื้อย
ได้ได้เว้ากับเอื้อยอยู่บ่
คันเอื้อยว่างงานแล้วก็โทรมา คันเอื้อยบ่ว่างแล้วก็บ่โทรมา
อืมคันเอื้อยว่างงานก็โทรคันเอื้อยบ่ว่างก็บ่โทรเนาะ
โดย
โอ้เอื้อยเจ้าไปเฮ็ดงานหยังสรุป หึ เอื้อยไปเฮ็ดงานยังจำได้บ่
บ่รู้
บ่รู้ อืม แล้วอั่นเจ้ากับอ้ายได้สรุปพากันอยู่เรือนนี่บ่หรืออ้ายก็ไปเฮ็ดเวียกบ่อ้ายก็
อ้ายไปเฮ็ดเวียก
อ้ายไปเฮ็ดเวียก อืมเฮ็ดเวียกหยังสรุป
โดย
ฮะ
ปลูก ปลูกต้นไม้แล้วก็รดต้นไม้แล้วก็เลี้ยงไก่
ปลูกต้นไม้รดต้นไม้เลี้ยงไก่
โดย
โอ้ ไปไกลบ่ลูกจากเรือนนี่ฮะ ไกลบ่เพิ่นขี่หยังซะไปน่ะ ย่างไปบ่แต่ละมื้อน่ะ
คันหมู่ คันหมู่ไปปะก็ได้ย่างไป คันหมู่บ่ได้ไปปะก็ไปกับหมู่
โอ้ เงินเดือนอ้ายเท่าใดสรุปอยู่บ้านน่ะ
เดือนละล้าน
เดือนละล้าน อืม
โดย
อ้ายเจ้าจักปีแล้วสรุปน่ะ
สิบห้า
สิบห้าปี โอ้ เป็นอันนั้นรับจ้างเพิ่นแต่โดนแล้วบ่ หลายปีแล้วแต่โดนแล้วหรือหากะไปบ่ ฮะ
บ่รู้
บ่รู้ <laughs> เออ อืมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็อยู่กันสองคน มื้อนี้อ้ายเจ้าบ่ได้ไปบ่สรุปมื้อนี้
ไป
อ้าวเพิ่นไปจักโมงสรุป
ไปแต่เจ็ดโมงตอนเช้าแล้วก็มาตอนสิบเอ็ดแล้วก็ไปอีก
โอ
ไปอี้กหนึ่งโมงแล้วก็มาห้าโมงหกโมงตอนแลง
อืม คือตอนเที่ยงตอนหยังเพิ่นมากินข้าวอยู่เรือนบ่ลูก
โดย
โอ้ แล้วตอนแลงเพิ่นก็ไปใหม่อีก
โดย
โอ้ โอ้ๆๆแล้วบัดนี้เป็นข้าวเป็นน้ำเจ้าได้สรุป ซื้อกินบ่
โดย
อืม แบบว่าเอาเงินนำอ้ายที่หามาได้นี่บ่ซื้อน่ะ
โดย
โอ้ ทางอ้ายเอาหยังมาบัดนี้ลูก อ้าต้มหมี่บ่
โดย
โอ้ สิกินข้าวบ่บัดนี้อีหล่ะ อืม ว้ากับข้าวเจ้าบ่น่ะลูกใช้เบิ่งดูหะ อ้ากินข้าวกับต้มหมี่บ่
โดย
อืม เวลาอั่นอ้ายบ่อยู่หยังน่ะอีหล่าเฮ็ดกับข้าวกินเองได้บ่ลูกหรือว่ามีแต่อ้ายบ่เฮ็ดให้
ได้ เฮ็ดกินเองก็ได้
โอ้เฮ็ดกินเองก็ได้ เจ้าเฮ็ดหยังแหน่ลูกเป็นน่ะ
ทอดไข่ ลวกหมี่ แล้วก็ทอดชิ้นแห้ง
โอ้ กินเป็นเด้นี่ ผู้ทั้งอาอ้ายเพิ่น อ้าโต
จะไปส่งข่อยก่อน
อากินลูกกินเอากินโลดเด้ออืม พี่ย่อมาตั้งกลางพี่ลูกเออย่อมาตั้งกลางเออเออพากันกินบัดนี้ใส่ข้าวเลยซะเออ อากินข้าวกับหมี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อา อืมใส่กระโตกด้วย
เออ มันจังสิบ่เหีย
อืม อืม กินหลาย <laughs> อายไปจ้างนี่ฮะ
เออ
อาย <laughs> ให้เอื้อยปิดกล้องบ่ ฮะ <laughs> กินโลดเฮ็ดกันเองโลดลูกเอ้ยเออ บักหล่ากินข้าวแล้วก็สิไปเวียกต่อบ่นี่ลูก
บ่ายโมง
บ่ายโมง
เมื่อละให้เราเมื่อละ
อืม ให้เพิ่นกินก่อนซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม อ่าเอิ้นน่ะแม่ เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องน่ะลูกป้าลุงน่ะ มาเด้อมากินข้าวนำน้องน้ำผึ้งเด้อว่าสิ อ่ะเว้าเบิ่งดู
มาเด้อมากินข้าวนำน้องอุทัยเด้อ
ฮะ
น้องน้ำผึ้งเด้อ
เอ้าน้องอุทัยบ่ซะนี่ <laughs> เออน้องอุทัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คิดว่าน้องอุทัยพุ่นเนาะ โอ้อ้ายนี่ชื่ออุทัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมชวนป้าชวนลุงกินข้าว จักห่อนี่ลูก
สาม
ป้ากินเบิดบ่สามห่อพู้นเนาะอ้าวกินกินซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้เพิ่นกินข้าวก่อน อืมกินข้าวกับหมี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี้กินข้าวกับหยังซะหำ
ขึ้นให้
ชิ้นแห้ง
โอ้ย
อืม <laughs> ป้าไว้ก่อนลูกเงินน่ะเออป้าไว้ก่อนเออ กิน อืม แต่ละเทื่อน่ะพากันเฮ็ดกับข้าวกินเองบ่ลูก
เด้อ
อืม แล้วทางข้างเรือนนี่เรือนไผซะนี่ค่ะ ทางอันนี้
นี่
โดย
เฮือนน้าสาว
โอ้เพิ่นก็อยู่เรือนอยู่บ่
เพิ่นไปเฮ็ดเวียก
โอ้ไปเฮ็ดเวียก อืม บัดนี้ช่วงที่เจ้าไปเฮ็ดเวียกน้องก็อยู่เรือนผู้เดียวบ่คะ
ขึ้นก็ไปอยู่เฮือนป้า
อืม บางทีก็ไปอยู่เรือนนำป้าว่าซั่น อ่ะซะเดี๋ยวอันเดี๋ยวให้อีหล่ากินข้าวก่อนเนาะเดี๋ยวแม่มุกเข้าไปเบิ่งทางในก่อนเด้อเข้าไปเบิ่งทางสร้างก่อนเด้อ เดี๋ยวให้ทางน้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืมโถ ห้องน้ำห้องในเพิ่น อ่าโตเข้ามาเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โห อ่าสบายดีเด้อทางสร้างเอ้ย <laughs> อืมตู้กับข้าวกับน้ำมาใหม่เด้นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะของอยู่ของกินเพิ่น โอ้ยแล้วกะ โอ้กั้นห้องนอนให้เพิ่น อืม เฮือนเพิ่นกำลังบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าตัวพัดลมนี่ก็ได้มาใหม่ สองโต อืมอันนั้นบ่พ่อกับแม่เพิ่นนะโอ้ อย่าว่าซั่นว่าซี้เด้อเนาะ อืม เฮือนในชานก็คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ผู้เดียวอันไหนอยู่กับอ้าย ก็มีแต่เด็กน้อยเนาะ บานประตูประตูก็มาเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะข้างใน อ่า พอมีแต่เด็กน้อยก็แล้วแต่สิอยู่สิเป็นพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮือนซานก็บ่อยากอันนั้นปานใด โอ้ยตายกะบาบกะเบาะ อ่ะมาเบิ่งกันก่อนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ากินข้าวกินน้ำ ตามภาษาเด็กน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่มีพ่อมีแม่ อ่าโต <laughs> ต้มหมี่ใส่ไข่พร้อมบ่บักล่ะ
บ่ได้ใส่
โอ้ใส่แต่หมี่
โดย
อืม <laughs> แซ่บบ่อีหล่ะ แซ่บเนาะอ่าแซ่บอ่ะก็แซ่บก็พากันกิน กินกับมาม่าถ้วยเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลากุบแลงอยู่บ่นี่ลูก ฮอดบ่ตอนแลง ฮะกุบบ่ตอนแลง
นะ
โดยบ่อันน่ะที่เจ้ากินเนี่ยวันนี้ตอนแลงเพิ่นบ่จังกินบัดนี้
โดย
อืม หลังจากว่ากินข้าวกินน้ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืมปัดออกเลยเออ อืม อ่ะใส่อ้ายบัดนี้เอิ้นมานั่งพี่ดูบัดนี้อืม อ่ะนี่ไม้ให้เอื้อดูผู้น้อยนี่เออกินข้าวอิ่มอยู่บ่ลูก
โดย
อืม อ่ะเดี๋ยวลืมตัวนี้อ่ะขนมอีหละ
ຂອບໃຈ
โดย อืมเอาไว้กินเด้อคือทุกๆมื้อนี่เป็นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเลยบักละเจ้านึ่งเองบ่ลูก
เฮานึ่งแต่ตอนเช้า
นึ่งตอนเช้า
โดย
ตอนแลงเนี่ยสะลูก
ตอนแลงบ่ได้นึ่ง
นึ่งตอนเช้าแล้วเลยตอนแลงกินข้าวเย็น
โดย โดย
โอ้ บัดนี้เข้างานนั่นช่วงบ่ายโมงบ่จะไปอีกบัดนี้
โดย
จักโมงสิเลิกลูก
เลิกตอนแลงก็ห้าหกโมง
โอ้ไปเฮ็ดเวียกนี่คือเฮ็ดนำญาติบ่ลูกหรือไปแบบใดหรือว่านำเพิ่นจ้างนำบ้านนี่บ่
เพิ่นจ้าง อั่น เพิ่น เพิ่นเป็นคนจีนบ่จักเป็นคนมาแต่ไสแหละ
โอ้เจ้าไปเฮ็ดกับหมู่เจ้าบ่ลูก
โดย
อืมย่างไปบ่แต่ละมื้อน่ะ
บางมื้อก็ขี่รถไปนำหมู่
โอ้บางมื้อก็ย่างไกลเติบบ่
โดย ไกลเติบ
โอ้เป็นรถถงรถถีบอิหยังเจ้าก็บ่ได้มีบ่ลูก
มีหั้กมันเพแล้ว
มันเพอืมเดี๋ยวเดี๋ยวอันแม่มกขอถามหน่อยเด้อจักหน่อยหนึ่งเนาะสาเหตุที่พ่อกับแม่ที่ว่าเพิ่นจากอ่าน้องๆไปนี่เป็นญ้อนหยังลูกเพิ่นไปพร้อมกันเลยบ่หรือแบบใด
แม่เสียก่อน
แม่เสียก่อน
โดย
อืมแล้วพ่อจั่งไปนำหลังบ่ลูก
โดย
อืมวันนี้ก็มีแต่เจ้าสามเอื้อยน้องบัดนี้เอื้อยคนหนึ่งก็ไปไทยซ้ำ
โดย
จักปีแล้วเอื้อยเจ้าน่ะลูก
เอื้อยน่ะบ่รู้
อืมบ่จักเนาะแล้วทางอีหล่าบักหล่าก็บ่ได้เข้าโรงเรียนซ้ำ
โดย
เจ้าเข้าฮอดปใดซะลูก
เราเข้าจบ ป. ห้า
อืมน้ำผึ้งเด้ซะลูก
ฮอด ป. ห้าแล้วก็ออกเลย
ปห้าคือกันโอ
แต่บ่ได้จบเดะ
้ แต่ยังบ่ทันได้จบ
โดย
อืมบักหล่าเด้ลูกไปเข้าโรงเรียนอันน่ะบ่แม่นเข้าโรงเรียนไปอันทำเฮ็ดเวียกนำเพิ่นน่ะโดนแล้วบ่ได้จักเดือนละ
ได้สองสามเดือนแล้ว
อืมหาก็ไปเฮ็ดเป็นข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ซะลูกซื้อเอาบ่
โดย
โอ้ซื้อเอาเอง
โดย
โอ้ซื้อเทื่อละจักโลลูกหรือซื้อเป็นสอบใหญ่เลยบ่
ซื้อเป็นโล
เป็นโลอืมก็ยังดีที่ว่าบักหล่าก็มีอ่าเวียกเฮ็ดงานทำเนาะคันซั้นล่ะพอแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วเอื้อยเด้ลูกเพิ่นได้ฝากเงินฝากคำมาให้อยู่บ่
ฝากมาบ่ ฝากมาอยู่
อืมเจ้าเลี้ยงไก่บ่น่ะ
โดย
โอ้เลี้ยงไก่อีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากมาให้เทื่อละเท่าใดซะลูก
เทื่อละสองพัน
อืมรู้อยู่ว่าเพิ่นเฮ็ดงานหยังหั้นน่ะ
บ่รู้
มีอยู่บ่โทรศัพท์ไว้ติดต่อหยังกับเพิ่นน่ะลูก
มีอยู่
โอ้ของเจ้าเองบ่ลูก
โดย
อืมแต่เวลาเจ้าไปนี่ก็น้องเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวบ่
โดย
โอ้อ้าวแล้วอันแบบพี่น้องเพิ่นบ่ได้ให้เมืออยู่นำบ่ซะลูกเหลือแต่เจ้าบ่อยากเมือบ่แบบพี่น้องแบบอ่าพ่อตู้พ่อตู้อ่าพ่อตู้แม่ตู้ได้ยังบ่ลูก
บ่รู้
อ้าวบ่พ่อแบบพ่อของอันแม่หยังหั้นนะแบบพ่อตู้แม่ตู้หั้นนะมีอยู่บ่
พ่อเฒ่า
เออพ่อเฒ่า
เพิ่นเสียแล้ว
เพิ่นเสียแล้วเนาะ
โดย
อืมแล้วบัดนี้ก็เลยมาอยู่อันหลังจากที่พ่อแม่เสียก็พากันอยู่กันแบบนี้
โดย
อ้าไก่คือคันดีแท้ละบาดนี้เออเลี้ยงไก่จักโตหำ
เลี้ยงไก่ใหญ่สองโต
อ
แล้วไก่น้อืยสิบสี่
ม โอ้
โต
แล้วอันเพิ่นเฮ็ดห้องให้เจ้าบ่
โดย
กับกับน้องบ่
โดย
หรือเฮ็ดแต่ห้องเจ้าลูก
เฮ็ด สองห้อง
หรือเนาะ เฮ็ดสองห้อง
โดย
อืม เฮ็ดสองห้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วเมื่อคืนได้สะลูกเจ้าไปนอนไสซะ
นอนใน
นอนในนี่เลย โอ้นอนอยู่เตียงค่ะบ่
น้องไปนอนเรือนป้าก่อน
โอ้มีแต่เจ้านอนในนี่นะ
โดย
อืมเป็นตู้ถอกตู้ถ้วยไผสะลูกซื้อมาให้เจ้านะ
ตู้นี้
โดย
บ่าวจันทร์
อืมและเฮ็ดห้องนอนเจ้าได้สรุปแม่นไผสาเฮ็ดให้นะ
บ่าวพามี
โอ้ทางบ่าวพามีเพิ่นอาเป็นจั่งใดดีใจอยู่บ่ลูกเวลาเห็นแบบเพิ่นมาหา แบบเพิ่นมาซอยมาหยังซี้นะ
โดย
ดีใจเนาะ
โดย
อืม บัดนี้เวลาเงินคำที่เจ้าได้มาเด้ลูกไผสิเก็บไว้ให้หรือเจ้าเก็บเองบ่
เก็บเอง
อ๋อ เก็บเองใช้จ่ายเองเนาะ
โดย
อืมมีหยังก็ ซื้ออ่าซอยน้อง กินเนาะอีหล่าเนาะ อืมเจ้าเด้ลูกคันคือว่าเจ้าอั่นไปเฮ็ดงานได้นี่หรือว่านั่นนี่ เจ้าอยากเฮ็ดงานหยังลูกคันใหญ่มานี่หึ คิดเวียกแล้วบ่ อยากหาเงินซอยอ้ายอยู่บ่
โดย
อยากหาเนาะ อืม อยู่กันสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้จักเดือนแล้วลูกอยู่กันแบบนี้ โดนแล้วบ่ฮอดบ่ปีหนึ่ง
ตั้งแต่แม่เพิ่นเสีย
ฮอดบ่ปีหนึ่งแม่เสีย
ยังบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดซ้ำ
โดย
อืม มาอยู่นำกันแบบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วเป็นห้องน้ำห้องในแบบพื้นไผเด้อลูกเจ้าบ่เป็นคนเสียเองเสียค่าฟืนค่าไฟนะ
ให้อันนั้น เอื้อยเราเสียติ
โอ้ เอื้อย
เราบ่ได้เสียซ้ำ เราบ่รู้ซ้ำ
เออ เอื้อยอยู่ไสเสียเอื้อยอยู่ไทยหรือว่าพี่น้องทางบ้าน
น้องเพิ่นเสียติ
อืมพี่น้องเสียให้ อาๆๆอา อันนี้ก็เป็นห้องน้ำเจ้าบ่นี่ลูก
โดย
อืมตู้ซักผ้าใช้ได้อยู่บ่น่ะ
ตัวปั่นแห้งมันปั่นบ่ได้แล้ว
โอ้แต่ว่าใช้ได้อยู่เนาะใช้ได้แต่เครื่องปั่นแต่ปั่นแห้งบ่ได้เนาะ
โดย
อืม อีหล่าเด้ลูกเจ้าอยู่เรือนจะซอยเวียกอ้ายหยังแหน่ลูกไรน่ะ หือ
กวาดเรือนล้างถ้วย
กวาดเรือนล้างถ้วย อื
โดย
ม เป็นน้ำเป็นในก็มีบ่เฉพาะเรือนอันของชุมเจ้าเองมีบ่
ได้เอาในเรือนสาว
โอ้แต่ว่าของชุมเจ้าเองบ่มี
โดย
อืมแต่เป็นไฟเป็นหยังนี่มีอยู่เนาะเป็นไฟอันนี้ก็มีอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออแต่ว่ารถถีบรถหยังเวลาขี่ไปเวียกไปงานก็บ่มีติละมันเพแล้วเนาะ
มันเพแล้ว
อืม อันนี้ก็ฮอดประมาณบ่ายโมงเจ้าก็ได้ไปเวียกได้นี่เนาะ
โดย
โอ้หาก็สิบสองโมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบว่าเจ้าเที่ยวมากินข้าวอยู่เรือนบ่ลูก
โดย
เพิ่นบ่ได้เลี้ยงข้าวบ่ซะ
บ่
อืมกับข้าวกับน้ำมีแต่ซื้อกินบ่
โดย
อืมคือว่าแล้วก็จักสิไปหาหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังน้อยๆอยู่บ่เรือนป้าเรือนลุงเจ้าอยู่ไกลบ่ซะนี่ลูกแบบเรือนญาติพี่น้องของทั้งแม่ทั้งพ่อนะไกลบ่แล้วมีแต่เรือนละสาวนี่บ่ไกลน่ะ
เรือน โดย
อื
เรือนป้าอยู่ทางเรือนพ่อบ้าน
ม โอ้ไกลเติบแม่นบ่อืมก็พอได้อุ่นนำละสาวเนาะเพิ่นอยู่นำ <laughs> อ่าจำไว้เด้อเอ้ยอ่าแม่มุกเด้ออืม
โดย
อืมดีใจอยู่บ่พวกเอื้อยพวกอ้ายมาหานี่
ดีใจ
ดีใจเนาะอื
โดย
มอีหล่าก็บ่ได้ไปดิ้นนำหมู่บ่ลูกแต่ละมื้อน่ะ
บ่ได้ไป ไปเรือนป้า
มีแต่ไปเรือนป้าเนาะ
โดย
เออเจ้าอย่าไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อ
โดย
อืมเอาถ้าจั่งใดก็บัดนี้แม่มุกสิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวแม่มุกสิเอาเงินไว้ให้ใช้เนาะอ่าอันนี้ให้เจ้าไว้ไว้ใช้เด้ออีหล่าเด้อ
ใจ
โดยอืมอ่าเอ้าขอบบุญขอบคุณเป็นบ่บัดนี้บ่เบิ่งดูเป็นบ่ฮะขอบมุกขอบใจแม่มุกน่ะเป็นบ่บ่เบิ่งดู
ขอขอบบุญขอบคุณแม่มุก
โดย
ที่มาช่วยเหลือน้องน้ำผึ้ง
โดย
ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
อืม
ค้าขายร่ำรวย
โดยล่ะ
อยู่ดีมีแรง
อืมเบิดบ่ <laughs> ทางอ้ายเด้ซะเป็นอยู่บ่ทางอ้ายนี่ฮะอาต้องฝึกเว้าเด้อลูกเด้อเวลาผู้ใหญ่อ่าไผๆก็ตามเด้อเวลาผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอาของเอานั่นเอานี่ให้นั่นรู้จักขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อมีหยังเวลาเพิ่นเอาหยังให้ก็นบมือก่อนโลดเด้อ
โดย
แล้วก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้ออื
โดย
มเอาบัดนี้ทางแม่มุกสิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้ออ่าเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดย
อืมเพราะว่าน้องก็ยังน้อยอยู่ก็เบิ่งน้องเอาเด้อล่ะเด้อ
โดย
อ่ามีหยังก็บอกสอนน้อง ทางน้องน้ำผึ้งก็อ่าปัดเฮือนปัดซานเด้อลูกเด้อแนวใดซอยอ้ายได้ก็ซอยเด้อเสเสื้อผ้าหน้าแพรน่ะซักเป็นอยู่บ่
โดย ซักเป็น
ซักเป็นเนาะอืมอ้าวดีแล้วดีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะอ้าวบัดนี้ก็มีแต่มื้อหน้าพาใหม่แล้วแม่มุกเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
โดยอ้าสบายดีป่ะลุงเด้อดู
สบาย
โด
สบายดี
ดี
ย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็เป็นครั้งแรกที่ว่าทางสาวมุกดาได้เข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องน้ำผึ้งเพิ่นก็โอ้ตาดูตนว่าซั่นเนาะเพราะว่าแม่พ่อแม่ก็เสียไปแล้วอยู่กันสองพี่น้องอ้ายก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะน้องเพิ่นก็อยู่เรือนส่ำว่าอยู่ผู้เดียวเรือนซานลานแป้นของเพิ่นก็สิประมาณนี้ เอาสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อจบคลิปนี้ไปแล้วก็เอาไว้กว่าหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี